แดดดีๆค่ะมื้อนี้ ไปค่ะ เรือเก่าเวลาเดิม ได้กันแล้วค่ะที่เก่าเวลาเดิม พาล่องเรือวันนี้น้ำ น้ำรู้สึกลดลงแล้วค่ะ เวลาเดิมเวลาเดิม ใช่เราอีกว่าเขาดึงเสือกมันปะ ลงเรือ เนาะ Moi. Kiitos samoin, hyvää juhannusta. โอ้โห ตัวปลา
Astuuko naula?
Vähän.
Joo, tässä on.
ให้การดู Tämä huono puu on. Kaikki ok?
Joo. Uh,
ที่เก่าเวลาเดิม เหมือนเดิม เรือมาแล้วค่ะ วันหยุด วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดซัมเมอร์ ประเทศฟินแลนด์ค่ะ บรรยากาศสวยมาก จะไปดู กองไฟ จุดไฟ บรรยากาศสวย Onko lämmin vai
On kuuma.
แล้ววันนี้จะมีเพื่อนมาสองคนเพื่อนบ้านมา ผู้เฒ่า เฒ่าแล้วละเพิ่นก็ดีดีเพื่อนบ้านก็ได้ เวลาหน้าหิมงหิมะเพิ่นก็ตักหิมะซอย อืม บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ประเทศฟินแลนด์ อืมนั่นๆนะเถื่อ ที่เก่าเวลาเดิม Ihan sama paikka. Onko paljon vettä? Vesi vähän, vähän yli. โอเค สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปตะปูสุกน ซัมเมอร์มาอีกแล้วนะคะ วันนี้หน้าร้อนหน้าซัมเมอร์ค่ะ Onko W C W C ก็ haju? Onko hyvä? ถามว่าห้องน้ำเหม็นบ่ห้องน้ำส่วนโต ลูกเรือรู้สึกจะปวดหลังนะคะ พี่น้องกดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์ให้ด้วยนะคะ ดูบรรยากาศ สวยงามมากค่ะ โอ้แดดไหม แดดส่องมากเลย Kaikki ok?
แดดดีๆค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำเยอะนะคะ น้ำลดลงค่ะ อืม วันหยุดนะคะ วันนี้วันหยุดพักผ่อน หยุดยาว หยุดงานยาวเลยค่ะ สองอาทิตย์ แดดจนฮ้อนว่ะ ผ้าขนหนูออกมาตากก่อน เปียก งานมากกัน
Joo. Tämä on vähän tämmöistä harjoittelua, kun ei tuota venettä niinku suunnitellut lajin.
Mä toivotaan, että mä vedän ihan oikein. <laughs> Veneeseen. Mä toivotaan, että mä vedän ihan oikein.
Oot sä vetänyt oikein, kun siinä palaa se vihreä.
Joo, joo, okei, joo, hyvä.
Joo, silloin se on valmiustilassa.
Joo.
Eikö, eikö tuo oranssi se?
Täällä on jono nyt. No.
Ei ihan sekään.
Joo, vanha kato kippari. <laughs> Ei sitä mihinkään. Jos se lähtee, niin on siellä joku kyydissä ja se riittää kirsi sitä moottorit käyntiin.
Joo, alkaako vaimo ajamaan?
Ei.
Eikö tuu mies, tule.
Eikö se ajaa siellä, mutta ei se, ei se ota meitä sitten.
Niin hankala.
Tosi hankala ajaa.
Tulee, tulee vähän erilainen perämoottori, mutta on helppo parantaa. Tämmöistä.
Tuolla toi. Oho. บอกว่าหงส์ค่ะหงส์ คือบ่ขยับแต่เขาบอกว่าหงส์สี่โตว เอ มั่วเว พลาสติก เอตะ ไปทุกผู้สุขคน โอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง แดดดีดีค่ะมื้อนี้ วันนี้เป็นวันยูฮันนุสนะคะ เป็นวันฉลองซัมเมอร์ของประเทศฟินแลนด์ค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ พี่น้อง สวยไหมคะ เอาปีนี้คือจุดเร็ว Onko sama paikka? Onko sama paikka? Mutta miksi early? Keppi. จอดเบิ่งเรือค่ะ Mitä? Kaikki ok? พี่น้องเพิ่นจุดแล้วค่ะ ยูฮันนดจุดแล้วเบิ่งซัมเมอร์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ประเทศฟินแลนด์ฉลองซัมเมอร์วันนี้แดดดีๆกับพี่น้องบนบรรยากาศกับฟินแลนด์ สวยงามมาก เขาเต้นนะเขานอนกันเต้น สวยงามมากค่ะพี่น้อง อ่า มองไม่เห็นเลยค่ะ แดดมันส่องค่ะ ประเทศฟินแลนด์ฉลองยูฮันนุสค่ะ แดดแรงมากค่ะ สวยมากค่ะ ธรรมชาติ นั่นค่ะพี่น้องบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงขอมีความสุขนะคะ ทุกคนปลอดภัย โควิดทุกคน ประเทศฟินแลนด์ค่ะวันนี้มาชมวิวขี่เรือล่องเรือ วันนี้เลิกงานแล้วพรุ่งนี้ก็หยุดค่ะอากาศสวยงามมากค่ะ รู้สึกว่าสิฮ้อนจักหน่อยค่ะพี่น้อง
Ota vielä, lentokone.
On. I cannot see very well. Wow. เหี้ยเนาะเดี๋ยวไม่เห็นหรอกค่ะ มันมืด ดับทันมาบูกับบ่ฮู้คือกัน โอ้แต่วันที่เรา have let to
Eikö mä sanoin, että meillä on sala, savukala?
pancake
Ai.
on can eat
Joo, joo, kohta.
them one
Joo.
เราหาสาย ได้ I have pancake เลย
Joo, mä sanoin, että perunasalaatti. Joo, perunasalaatti ja savukala.
มานี่โอเค อ่ะฮะ สวยงามมาก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกคนทุกคน กดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์ให้หน่อยด้วยค่ะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ อืมถ่ายเสร็จตุ๊กปะค่ะ บรรยากาศ ตอนนี้กี่โมง
<clears throat> No mä...
Lähellä kymmenen vai?
Eikö puoli kymmenen?
Puoli เก้าโมงครึ่งปีนี้เพิ่นที่จุดเร็วพุ่นนะ สวยมากเลยค่ะ
Juu.
ก๊กกสุมไฟค่ะ แดดมันส่องมันเหลียวบ่เห็นค่ะแดดส่องมากเลยค่ะ พี่น้อง ชมวิวนะคะ มาชมวิวค่ะ ชมวิวค่ะ
Liian aikaisin, kun aurinko paistaa.
นี่ Kato.
Last year, one year later, niin sit, joo.
Kymmenen.
Joo.
Ten o'clock. ปีนี้รู้สึกว่าเพิ่นจุดเร็วจักหน่อย ปีที่แล้วจุดแค่สิบโมง ปีนี้เก้าโมงครึ่งก็จุดเร็วบุ นี่ก็เรียนกู้มาแต่ make very heat very hot เดี๋ยวเลยเอเลยปลาอะไรอย่างว่าหัน ปีนี้กองไฟบ่ค่อยหลายค่ะ น้อยเดียวค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ บรรยากาศค่ะ ยามแลง ประมาณสิบโมงครึ่งแล้วค่ะสี่ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ มันจะสี่ทุ่มสี่สิบกว่านาทีมันสิห้าทุ่มแล้วค่ะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ บรรยากาศ มาท่องเรือลงเรือเล่นน้ำกันนะคะพี่น้อง สวยมากบรรยากาศสดสวยมาก สี่ห้าทุ่มเลยอีกสิบห้านาทีค่ะ สวยมากบรรยากาศค่ะ นั่งเรือเล่นชมวิวค่ะ อ่า บรรยากาศสวยงามมากค่ะ อืม หาบ้านพักแล้วค่ะ ธรรมชาติฟินแลนด์วิวสวยๆธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็บองเพิ่นกองไฟอยู่หันนด ฉลองซัมเมอร์กันค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์ให้แน่นะคะ สวัสดีค่ะ ทุ่มแล้วค่ะ บรรยากาศห้าทุ่ม สวยงามมาก บรรยากาศห้าทุ่มค่ะ สวยงามมากค่ะ ธรรมชาติอีหลีเด้อค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์สาวน้อยละเอียดฟินแลนด์ให้นะคะ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแห้งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ